สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็น ท่ามกลาง ธรรมชาตินะครับ ทุ่งกว้างณ ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับผม วันนี้ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ จะพามาอัปเดตยูคาลิปตัสนะครับ สายพันธุ์ เค เจ็ด ที่เราปลูกในท้องนา แล้วก็วันนี้ได้ทำการเอาน้ำเข้านะครับผม เอาน้ำเข้าเติมน้ำเข้า ก็พื้นที่นาไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็บางที่ก็สูงบางที่ก็ต่ำก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ยูคาที่เราปลูกแช่น้ำไว้เมื่อ เอ่อสองเดือนก่อนนะครับ นี่ครับผมก็ น้ำลดไปก็แทงยอดสีแดงก็สวยนะครับผม ถ้ามองไกลๆมันก็จะเป็นแถวๆนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นแถว เป็นทิวแถวไป เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับผม ก็ตัวไหนที่ อยู่ข้างคันนามันก็จะสวยๆหน่อย ปะปนกันไปนะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้าง อย่างนี้สวยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าปลูกขึ้นมาสูงหน่อยมันก็ สวยเหมือนกัน ถ้าดินมันหลวมนะครับ ดินมันดีในส่วนของตรงคันนา ก็ถือว่า โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูต้นสวยๆ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยนะครับผม ถ้าได้อย่างนี้โอเคเลย บางต้นก็สวย บางต้นก็ไม่สวย ปะปนกันไป เนี่ยครับ สูบน้ำ สูบน้ำเข้าเต็มพื้นที่เลย เป็นสายพันธุ์ เค เจ็ด นะครับผม เอามาทดลองนะครับ เห็นเขาบอกว่าทนน้ำท่วม ซึ่ง ถ้าเป็นหน้าน้ำก็น่าจะหัวเข่าได้นะครับ แต่ก่อนที่ จะมีน้ำมาถึงขนาดหัวเข่าเนี่ย มันก็คงจะใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับ นับไปตั้งแต่มกรา กุมภามีนาเมษาพฤษภา ห้าเดือน ห้าเดือนก็ ห้าหกเดือนนะครับ พฤษภามิถุนา ห้าหกเจ็ดเดือน ก็คงจะ โตมากกว่านี้นะครับ ก็คงจะหนีน้ำได้ เพราะว่าหน้าน้ำมันก็อยู่ไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะมี กรกฎาสิงหากันยาตุลา ก็จะมีประมาณนี้ครับผม สี่ห้าเดือน ถ้ามัน ปีไหนแล้งๆมันก็คงจะเข้าทางยูคาลิปตัสแล้วครับ เพราะบางปีมันก็แล้งนาน กรกฎานี่น้ำยังไม่มีเลย ธรรมชาติทุกวันนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ นี่ครับผม ตรงที่ปักธงตรงนี้ ผมวัดมัน หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ตรงปักธงประมาณประมาณฮะประมาณหนึ่งร้อยเมตรจาก จากที่รถจอดจากตรงต้นต้นนู้น มาถึงนี่ผมหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ ไปสุดนาอีกหนึ่งร้อยเมตรเป็นสองร้อยเมตรนะครับความยาว ก็ น้ำก็ เต็มพื้นที่นะครับผม สำหรับยูคาลิปตัสต้นใหญ่ๆต้นต้นใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยว ดูสุขภาพก่อนถ้าเกิด ยังไงเดี๋ยวจะมาตัดนะครับผม ตอนนี้ ปวดหลังปวดเอวไปหมดเลย ก็ ตัดไปได้หน่อยหนึ่งนะครับห้าตัน ก็ที่เหลือ ที่เหลือก็น่าจะร่วมสิบตันได้นะ ก็ เดี๋ยวจะตัดออกแล้วก็จะโละตรงกลาง โละตรงกลางแล้วก็จะ ให้มียูคาเฉพาะตรงเนี้ย ตรงตรงนาตรงนี้แล้วก็มีที่ถมใหม่ตรงข้างบนตรงนู้นอีกนะครับซึ่งยูคาโตละ เดี๋ยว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 จะพาไปดูนะครับผม เดี๋ยวเดินพาไปดูเลย ที่เราปลูกโตแล้ว ตรงนี้ก็เป็นยูคาเก่า ซึ่งปลูกมาร่วมยี่สิบปีนะครับ ปลูกมาร่วมยี่สิบปีแล้ว แล้วก็ ที่เห็นนี่เป็นตอ ตอเท่าไหร่ไม่รู้ อายุสามปีนะครับเนี่ยอายุเข้าสามปี เกือบเกือบสามนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะตีไปสามปีแล้วกันเนี่ยเนี่ย เพราะว่าปีที่ผมมาไถตรงนี้มันยังต้นเล็กๆอยู่เลยเพิ่งตัดไป เนี่ยครับ อย่างไม้ป่าเรานี่ก็ยังไม่ขึ้นเลย โดน ยูคา แล้วก็โดนภัยแล้งปีแรก เจอปัญหาภัยแล้งเข้าไปแล้วก็ ระบบน้ำก็ไม่มี เนี่ยนะครับสูบน้ำเข้ามาอีกฝั่งด้วย ตรงนี้เป็นบ่อนะครับเต็มเลย สูงกว่าท้องนาฝั่งข้างๆอีก เนี่ยครับผมเป็นยูคาลิปตัสที่ เราปลูกก่อนหน้านู้นนะครับผม ตั้งแต่เดือนอ่า นู่นแหละกรกฎาสิงหานู่นถ้าจำไม่ผิด ก็ โตแล้วนะครับผม ซึ่งดินนี่ก็ดินก็เป็นดินแบบดินแข็งๆนะครับดินก้นบ่อเนี่ย ถมถมถมแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกลี่ยไม่ได้เกรดเลยนะครับ เนี่ยครับผม มันจะโต มันจะโตเฉพาะสองสามแถวนะครับเนี่ยตรงกลางๆ ตรงริมริม ตรงริมริมสองแถวนู้น นู่น เดี๋ยวพาไปดู ตรงสองแถวเพราะว่า สองแถวเนี้ย สองแถวสามแถวนี้มัน มันใกล้กับต้นต้นใหญ่มั้ง มันก็ไม่โต นู่นหนึ่งแถว สองแถว สามแถว เนี่ยครับสามแถวเนี้ยนี่ ตรงนี้จะจะไม่เห็นยูคาลิปตัสนะครับ ถามว่ามีไหมมี มีนะครับแต่ว่า มันอยู่ใกล้ใกล้ต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวฝั่งเนี้ยผมก็จะมาเคลียร์ออกเหมือนกัน แล้วก็เนี่ยครับ ต้นที่มันห่างรัศมี ต้นไม้ใหญ่มาปุ๊บมันก็จะสูง นะครับผมสูงสวย แล้วบางต้นที่ผมปลูกแช่น้ำ ปลูกแช่น้ำตั้งแต่สมัยนู้นเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นดินตมนะครับดินเลนตมเนี่ยมันก็ยังไม่โต ก็ต้องรอดูว่า เดือนสองเดือนเอ้ยไม่ใช่ปีปีหน้านะครับ ผลปีหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยครับที่ผมปลูก ดำดำในต้นข้าวเลยเนี่ย ถามว่าตายไหมไม่ตายแต่ว่าไม่โต เพราะดินมันแข็งมาก เนี่ยครับผม ก็ต้อง ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะครับผม เนี่ยผมก็สูบน้ำเข้ามา ดูให้มันล้นเข้ามาตรงนี้ เนี่ยรถยูคาลิปตัสไปด้วย เพราะตรงนี้รถเขาถมมาไม่เต็มมันก็จะเป็นร่องๆนะครับน้ำก็จะเข้ามาถึง ก็ยูคาก็แช่น้ำไปก็ลองดูนะครับผม ลองดูว่า แต่น้ำแป๊บเดียวลดครับเพราะว่าหน้าแล้ง ครับเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ก็อย่างที่ว่านะครับถ้าเกิดพื้นที่ตรงนี้ทำนา ถ้าผมทำนามันก็ได้ ไม่กี่สิบกระสอบนะครับ ถ้าเป็นตีเป็นตัวเงินมันก็ไม่ได้กี่พันบาท แต่ถ้าเป็นยูคาลิปตัสเนี่ย ยูคาลิปตัสเนี่ยมัน สามปีมันก็เป็นหมื่นนะครับผมเป็นหมื่น มันน่ามันมากกว่าได้อ่ามันมากกว่าทำนาได้มากกว่าทำนาแล้วก็ เราไม่ต้องดูแลอะไรมากแค่ฤดูเก็บเกี่ยวเงี้ยเราก็มาดูแลเรื่องไฟนิดนึงนะครับผม อย่างยูคาลิปตัสตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็แค่สามปีผมตัดไปแค่นั้นนิดเดียวอ่ะ ได้ตั้งห้าพันแล้ว ถ้าตัดหมดก็โอ้โห ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็มากกว่าได้มากได้มากกว่าทำนานะครับผม ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะครับ สำหรับผมก็ คิดว่าจะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ไม้ป่าเราไม่ทิ้งนะครับ ไม้ป่าผมก็จะปลูกตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวเอายูคาต้นใหญ่ออกแล้วก็จะลงไม้ป่าต่อไป ก็มีลงไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ผล พยุงมีแต่พยุงเนี่ย โตดีหน่อยพยุง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตยูคาลิปตัสนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจนะครับผมช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมา เป็นช่องเล็กๆนะครับ เป็นช่องคนทำเกษตรคนรักเกษตรคนรักป่า เป็นช่อง ทำ ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม ไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมาย ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับต้นยูคาลิปตัส ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ